สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านจับแบบนี้ให้นี่ จับแล้วก็ถ่ายไปเด้อถ่ายไป ถ่ายไปเรื่อยๆอ่ะได้ไม่ขับรถถือไปแบบนี้ก็ได้เออ นี่แหละ อันนี้ก็บรรยากาศนะคะ ไป สวนป้าแต๋นนะคะ บรรยากาศเก่าๆนะคะที่ บอกนะคะ ไปดูสวนป้าแต๋นนะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ถึงย่ากับไปดูกับน้องอาชีกับน้องนิชาถึงนะคะ มันมีอะไรนะคะ มากกอกทั้งทีเนาะย่าก็จะไปดูให้นะคะ ภารกิจนี้นะคะ ทำด่วน ทำด่วน
ภูเขา
เป็นไร่นาของ ชาวบ้านนะคะ ไร่นา ของชาวบ้าน ไร่ยางอันนี้ก็จะเป็นไร่สวนยางนะคะสวนยางชาวบ้าน จับฉันไว้ไปเลย
ปวดมือ
จับ
ปวดมือ
แต่กระปอน
ปวดมือ
ปวดมือเหรอไม่ได้มาทำ ยังเออ
น้องทำกับเรือ จะค่ะ
ลมพัดมาแรงมากนะคะคือ จะพาทุกคนไปที่จุดท่าน สวนยางนะคะให้ป้าแต๋น ให้เป็นอีกแล้วนะคะ
มากัน
เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก็ฝั่งโน้นก็เป็นตัวเหลือง โอ้ โอ้ ใส่แหวนเลย เอาไม่เอามา เอาไปก่อน เรามาดูกันนะคะมีอะไร โอ้ยเป็นกลาง ชี้ชี้ชี้อย่าร้อง หมามาน่ะชี้ น้องยังกี่เดือน ชี้ชี้ชี้ ชี้ ชี้คะ มาดูนี่มาดูนี่มาดูนี่มาดูนะเขาทำอะไรนี่ อย่าร้อง น้องหลานเข้ามานี่
เก็บอันนี้
มาตัวอย่างเรื่อง
ก่อนเนี่ย
ยังเก็บมา เก็บเดี๋ยวจะอ่อนไป อันนี้เป็นหวังไฟ ใช่แล้วเป็นหวังไฟ ใส่ถุง ถูกแล้ว นายปกครองเหรอ ลงแรงนะคะ จากเราดึงมาวิ่งเก็บ ก็จะเอาไปของไฟนะคะ แต่บอกแล้วไงว่าจะไปของไฟ เป็นเชื้อเพลิงซึ่งก็ ของไงก็จะเก็บไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ว่างเปล่าเพราะว่า ปีที่แล้ว ปีนั้นเขาฝน รุนแรง แล้วก็ แบบ ไฟเข้ามันทำให้คือ ส่งจากเลยนะคะทุกคน รู้ว่าไป50ต้น 50ต้น อย่าวิ่งสิอย่าวิ่ง หมามันวิ่งใส่ มาดูหมาเขาวิ่งอย่าไปวิ่ง อ่ะวิ่งขาสั้น อย่าวิ่ง นี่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 จ้าจ้าเก็บให้หน่อย เก็บให้หน่อยโลแล้วนะ เก็บให้ป้า ขาสั้นมันก็ถึงอยู่ ใส่ถุงมือใส่จ้ะ จะบอกว่ามันได้นะ ลองลองโต๊ะ อยากจะเล่นน้ำ อยากจะเล่นน้ำ ชี้ชี้มาวันนี้ออกก่อนเลิกนี่ชี้ชี้ มาวันนี้ออกก่อนเร็วๆตาม เอาขึ้น เอาขึ้น ปาเอาขึ้น ชี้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 อยู่ใกล้ๆ